กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อสรุปบทเรียนทั้ง ห้า บทเรียนค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
บทที่หนึ่งครับ บทที่หนึ่งคือเรื่องสุนทรียศาสตร์ด้านทัศนศิลป์ครับ ความหมายของสุนทรียศาสตร์ด้านทัศนศิลป์คือ อะไรก็ตามแต่ที่มนุษย์สัมผัสได้จากประสาทสัมผัสทั้งห้าคือศิลปะนะครับ เพลโตนักปราชญ์ทางด้านการเมืองกล่าวว่าศิลปะคือการเลียนแบบธรรมชาตินะครับลีโอนักเขียน กล่าวว่าศิลปะคือการถ่ายทอดความรู้สึกสะท้อนอารมณ์ครับ สิงห์พีระศรีบิดาแห่งศิลปะกล่าวว่า ศิลปะเป็นสิ่งที่คนทำศิลปะต้องผ่านกระบวนการคิดครับ ประเภทของศิลปะนะครับ มีสองประเภทนะครับ หนึ่ง วิจิตรศิลป์ ศิลปะที่มนุษย์สร้างขึ้นถึงขั้นงามบริสุทธิ์ มีการแสดงออกถึงอารมณ์สะเทือนใจที่ผู้ชมรับรู้ได้ เป็นผลงานสร้างสรรค์ มีเอกลักษณ์ มีจุดมุ่งหมายในด้านความรู้สึกครับ สอง ประยุกต์ศิลป์ พัฒนาและสร้างขึ้นมาเพื่อประโยชน์ด้านใดด้านหนึ่ง เช่น งานออกแบบ Mix Art ครับ วิจิตรศิลป์นะครับ วิจิตรศิลป์แบ่งได้สามประเภทนะครับ หนึ่ง ทัศนศิลป์ เป็นศิลปะที่สัมผัสได้ด้วยการเห็น สอง โสตศิลป์ เป็นศิลปะที่สัมผัสได้ด้วยการฟัง สาม โสตทัศนศิลป์ เป็นศิลปะที่สัมผัสรับรู้ได้ด้วยการเห็นและการฟังพร้อมกันครับ ทัศนศิลป์นะครับ ทัศนศิลป์แบ่งได้สี่ประเภทนะครับ หนึ่ง จิตรกรรมครับ เป็นการ paint drawing การวาดครับ สอง ประติมากรรมครับ คือการปั้นให้วัตถุเป็นสามมิติครับ สาม ภาพพิมพ์ครับ เป็นงานที่มีการแกะสลักแล้วนำไปสแตมป์กับหมึกครับ สี่ สื่อผสมครับ มีหลายรูปแบบเช่น การจัดวางของสื่อที่ผสมผสานกันครับ สุนทรียศาสตร์นะครับ สุนทรียศาสตร์คือความงามจะแฝงอยู่ในงานศิลปะและธรรมชาติ แต่สิ่งสิ่งนั้นต้องเห็นคุณค่า ความงามชื่นชอบที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้เราพึงพอใจนะครับ สุนทรียศาสตร์มาจากภาษาสันสกฤต สุนทรียะหมายถึงความงามครับ ศาสตร์หมายถึงวิชาครับ สุนทรียภาพสามารถปรับเปลี่ยนได้ครับ ทฤษฎีทางสุนทรียศาสตร์เบื้องต้นนะครับ มีสี่ประการนะครับ หนึ่งนะครับ ความงามเป็นคุณสมบัติของวัตถุ ให้ความสำคัญกับวัตถุครับ สอง ความงามคือความรู้สึกเพลิดเพลิน ให้ความสำคัญกับผู้ชมครับ สาม ความงามคือความสัมพันธ์ ให้ความสำคัญระหว่างวัตถุกับคนดูเท่าๆกันครับ สี่ ความงามคืออุบัติการณ์ใหม่ ให้ความสำคัญระหว่างวัตถุกับคนดูเท่าๆกัน แต่ต้องมีเกณฑ์ร่วมด้วย สุนทรียศาสตร์ในรูปแบบทัศนศิลป์นะครับ หนึ่ง รูปแบบเหมือนจริง เป็นศิลปะที่ยึดถือรูปแบบตามความเป็นจริงนะครับ สอง รูปแบบกึ่งนามธรรม เป็นศิลปะกึ่งเหมือนกึ่งไม่เหมือนครับ สาม รูปแบบนามธรรม ดูที่ความรู้สึกของภาพอย่างเดียว ไม่มีความหมายตายตัวครับ ทฤษฎีทางทัศนศิลป์เบื้องต้นนะครับ แบ่งได้สี่ประการนะครับ หนึ่ง ศิลปะคือการเลียนแบบซึ่งกันและกันครับ ให้ความสำคัญกับการเลียนแบบธรรมชาติครับ สอง ศิลปะคือรูปทรง ให้ความสำคัญกับการจัดองค์ประกอบและการจัดการครับ สาม ศิลปะคือการแสดงออกทางอารมณ์ ให้ความสำคัญกับการแสดงอารมณ์ของผู้สร้างสรรค์ออกมาครับ สี่ ศิลปะคือการแสดงออกทางความคิด ให้ความสำคัญกับการใช้ความคิดในผลงานครับ
ครับสำหรับบทที่สองนะครับนวัตกรรมทางทัศนศิลป์นะครับ ประเภทของงานทัศนศิลป์นะครับ จะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทนะครับ ประเภทแรกได้แก่จิตรกรรมนะครับ เป็นการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์บนพื้นระนาบด้วยการป้าย ขีด ขูด วัสดุจิตรกรรมผลงานลงบนพื้น เป็นศิลปะที่แสดงออกด้วยการใช้เส้นสี แสงเงาทำให้เกิดรูปร่างนะครับ เรียกตามวัสดุที่นำมาสร้างสรรค์ เช่น จิตรกรรมสีน้ำ สีฝุ่น สีน้ำมัน สีอะคริลิกนะครับ หรือจะเรียกตามลักษณะของเนื้อหาที่ปรากฏในภาพด้วย เช่น ภาพทิวทัศน์บก ทิวทัศน์ทะเลนะครับ การจำแนกตามลักษณะผลงานและวัสดุนั้นมีสองประเภทนะครับ ประเภทแรกเป็นประเภทภาพวาดลายเส้นนะครับ จะเป็นการวาดรูปทำให้เกิดรอยขีด เป็นลายเส้นนะครับทำให้เกิดเป็นรูปร่างรูปทรง ภาพวาดด้วยดินสอปากกาแท่งถ่านสีชอล์กนะครับ ประเภทที่สองนะครับจะเป็นประเภทภาพเขียนสีนะครับ เป็นการสร้างสรรค์โดยการใช้สีแสงเงานะครับทำให้เกิดรูปร่างรูปทรง เช่นการเขียนภาพด้วยสีฝุ่น สีน้ำมัน สีน้ำ สีอะคริลิกนะครับ ครับสำหรับประเภทที่สองนะครับเป็นประเภทประติมากรรมนะครับ เป็นงานศิลปะที่แสดงออกด้วยการปั้นรูปการแกะสลักนะครับ การหล่อนะครับ การทำด้วยวัสดุที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างรูปทรงได้นะครับ งานประติมากรรมนะครับจะให้ความสำคัญกับปริมาตรรูปร่างรูปทรงนะครับมากกว่าสีสันต่างๆนะครับ งานประติมากรรมครับมีเทคนิคการทำได้หลากหลายวิธีครับ เช่นวิธีการแกะสลักนะครับ การแกะสลักนั้นเอาส่วนย่อยนะครับออกจากส่วนรวมนะครับ เพื่อก่อให้เป็นรูปร่างรูปทรงต่างๆนะครับ เรียกว่าประติมากรรมทางลบครับ วิธีการปั้นนะครับ เป็นการเพิ่มส่วนย่อยต่างๆ เพื่อให้เป็นส่วนรวมนะครับ เรียกว่าประติมากรรมทางบวกครับ วิธีการหล่อนะครับ เป็นผลงานผ่านกระบวนการทางการปั้นมาแล้วนะครับ เพื่อนำมาหล่อเพื่อเพิ่มจำนวนผลงานของเราครับ วิธีการทุบเคาะตีนะครับ เป็นการงานประติมากรรมที่ทำจากวัสดุประเภทโลหะนะครับ คือเปลี่ยนรูปร่างรูปทรงของโลหะนั่นเองครับ ประเภทประติมากรรมครับ ประเภทแรกนะครับ ประติมากรรมนูนต่ำนะครับ มีฐานหรือฉากหลังนะครับ รูปร่างรูปทรงมองเห็นเฉพาะด้านหน้าเพียงเล็กน้อยนะครับ นิยมสร้างบนผนังกำแพงไม้แผ่นโลหะครับ ประติมากรรมนูนสูงครับ มีฐานหรือฉากหลังครับ รูปร่างรูปทรงมองเห็นมากกว่าประติมากรรมนูนต่ำนะครับ นิยมสร้างตามฐานของอนุสาวรีย์หรือประดับตกแต่งอาคารต่างๆครับ ประติมากรรมลอยตัวนะครับ มีฐานหรือฉากหลังนะครับ รูปทรงรูปร่างนะครับ มีความกว้างความยาวความสูงครับ มองเห็นได้จากด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังนะครับ แต่ไม่มีฉากหลังครับ ประติมากรรมจลดุลนะครับ หรือโมบายแขวนเพดานเคลื่อนไหวได้นะครับ ประเภทที่สามนะครับ ภาพพิมพ์นะครับ เป็นงานศิลปะที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยวิธีการพิมพ์นะครับ ด้วยการกดแม่พิมพ์ให้ติดบนภาพนะครับบนกระดาษ เช่น แม่พิมพ์ไม้ แม่พิมพ์โลหะนะครับ ภาพพิมพ์นะครับ สามารถจำแนกได้เป็นสี่ประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งครับ พิมพ์ผิวนูนครับ พิมพ์โดยให้สีติดนะครับ อยู่บนผิวหน้าที่ทำให้นูนขึ้นของแม่พิมพ์นะครับ ภาพที่ได้เกิดจากสีที่ติดอยู่ในส่วนบนนั้นนะครับ ได้แก่ภาพพิมพ์แกะไม้ ภาพพิมพ์กระเบื้องเป็นต้นครับ ประเภทที่สองครับ พิมพ์ร่องลึกนะครับ พิมพ์โดยให้สีอยู่ในร่องที่ทำให้ลึกลงไปของแม่พิมพ์นะครับ โดยใช้แผ่นโลหะทำเป็นแม่พิมพ์นะครับ และทำให้ลึกลงไปโดยการใช้น้ำกรดนะครับ อย่างที่สามนะครับ แม่พิมพ์พื้นราบนะครับ พิมพ์โดยให้สีติดอยู่บนผิวหน้าที่ราบเรียบของแม่พิมพ์นะครับ โดยไม่ต้องขุดหรือแกะผิวลงไปเช่นนะครับ ภาพพิมพ์กระดาษนะครับ ภาพพิมพ์หินนะครับ แม่พิมพ์ฉลุครับ พิมพ์โดยให้สีผ่านทะลุช่องของแม่พิมพ์นะครับ ไปสู่ผลงานที่อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นการพิมพ์ชนิดเดียวนะครับ ที่ได้รูปมีด้านเดียวกันกับแม่พิมพ์ โดยไม่ต้องกลับซ้ายเป็นขวาครับ ประเภทที่สี่นะครับ ศิลปะสื่อผสมนะครับ สามารถแบ่งออกเป็นได้สองลักษณะก็คือ ประเภทที่หนึ่ง สื่อผสมวิธีการและเทคนิคครับ การผสมผสานสื่อที่มีลักษณะเป็นวัตถุธาตุนะครับ การใช้เทคนิคเข้ามาร่วมนะครับ หรือสิ่งของต่างๆนะครับ เข้าด้วยกัน ด้วยวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ปราศจากการใช้สื่อศิลปะต่างสาขานะครับ ประเภทที่สองครับ สื่อผสมต่างสาขานะครับ เป็นการค้นหาความจริง สมจริงของงานนะครับ กระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกของผู้ชมนะครับ การสร้างสรรค์ผลงานนะครับจำเป็นต้องนำสื่อสาขาอื่นนั้นเข้ามาช่วย ด้วยครับ
องค์ประกอบของศิลปะ คือ ศิลปะที่นำมาจัดประสานสัมพันธ์กันให้เกิดคุณค่าทางความงาม โดยมีหลักการทางศิลปะในการจัดเป็นเรื่องราว ส่วนประกอบของศิลปะประกอบด้วย หนึ่ง จุด เป็นส่วนประกอบเบื้องต้นใช้สร้างเส้นและรูปทรง สอง เส้น เส้นแต่ละชนิดจะมีลักษณะที่ให้ความรู้สึกแตกต่างกันออกไป เช่น เส้นตรง ให้ความรู้สึกแข็งแรง แน่นอน ตรงไป แข็ง เส้นตั้ง ให้ความรู้สึกสมดุลมั่นคงจริงจัง เส้นนอน ให้ความรู้สึกสงบ ราบเรียบ ผ่อนคลาย เส้นเฉียง ให้ความรู้สึกไม่สมบูรณ์ ไม่มั่นคง เส้นโค้งเป็นคลื่น ให้ความรู้สึกสบาย เลื่อนไหล ต่อเนื่อง เส้นโค้งวงแคบ ให้ความรู้สึกมีพลังเคลื่อนไหวรุนแรง เส้นโค้งก้นหอย ให้ความรู้สึกเรื่องคลี่คลาย ขยายตัวออก เส้นโค้งกลม ให้ความรู้สึกเปลี่ยนทิศทางที่ตายตัว เส้นหยักเป็นปลาและเส้นขด ให้ความรู้สึกหักกระทันหัน รุนแรง ความขัดแย้ง สาม รูปร่างและรูปทรง รูปทรงทางธรรมชาติ เป็นรูปทรงที่เกิดจากธรรมชาติ เป็นที่มาของการออกแบบศิลปะแขนงต่างๆ รูปทรงเลขาคณิต เป็นการออกแบบรูปทรงที่มีความเป็นระเบียบในตนเอง สามารถนำมาใช้ในงานออกแบบได้ รูปทางอิสระ เป็นรูปทรงที่เกิดขึ้นอย่างอิสระ สี่ น้ำหนัก แสดงความแตกต่างของวัตถุบนผิวระนาบเดียวกัน ทำให้เกิดน้ำหนักแสงเงา ห้า บริเวณว่าง ถ้าเกิดเรากำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นหลัก และหาบริเวณรอบสิ่งนั้นจะพบบริเวณว่างอยู่ หก พื้นผิว ลักษณะบริเวณพื้นผิวของสิ่งต่างๆ เมื่อสัมผัสหรือเห็นแล้วรู้สึกได้ว่ามีลักษณะอย่างไร เจ็ด สี สี คือคลื่นแสงชนิดหนึ่งที่มนุษย์สามารถรับความถี่ได้ สีเป็นคุณสมบัติของวัตถุตามธรรมชาติหรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ในด้านศิลปะ สีเป็นองค์ประกอบที่มีน้ำหนักและแสงเงาบนวัตถุเป็นสำคัญ สีที่เป็นแสง คือ เป็นคลื่นแสงชนิดหนึ่ง มีอยู่ในแสงแดด เมื่อส่องผ่านละอองไอน้ำในอากาศ เกิดการหักเหของแสงเป็นสีรุ้งเจ็ดสี สีที่เป็นวัตถุ คือ เป็นสีที่มีอยู่ในธรรมชาติทั่วไป ได้แก่ สีที่อยู่ในส่วนต่างๆของพืช บทที่สาม ทัศนศิลป์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หลักการชื่นชมความงามทางด้านทัศนศิลป์ ได้แก่ หนึ่ง วิเคราะห์ด้านเนื้อหา โดยใช้ประสบการณ์ของตน สรุปและตีความหมายพอสังเขป ผู้ชมสามารถชื่นชมได้จากการดูรูปแบบประกอบ พิจารณาเนื้อหาได้จากรูปแบบที่ปรากฏในผลงาน การพิจารณาชื่นชมเนื้อหา มีความจำเป็นต้องศึกษาจากที่มาและแรงบันดาลใจของศิลปิน สอง วิเคราะห์ด้านรูปแบบและรูปทรง พิจารณาว่าเป็นสุนทรียะแบบทัศนศิลป์อย่างไร มีรูปร่างรูปทรง ใช้สื่ออะไรบ้างประกอบในงาน และควรใช้หลักการองค์ประกอบศิลป์ เช่น เรื่องของทัศนธาตุต่างๆ สัดส่วนแสงเงา ความสมดุล ประมวลควบคู่กันกับเนื้อหา สาม วิเคราะห์ด้านเทคนิคและกลวิธี ด้านนี้จะมีความแตกต่างกันไปตามสื่อของผลงานแต่ละประเภท เช่น จิตรกรรมก็พิจารณาเรื่องประเภทของสี สีน้ำ สีน้ำมัน สีอะคริลิก ลักษณะของการใช้สี คุณภาพของสี ความประณีต วิจิตรบรรจงของผลงานทั้งหมดเป็นต้น การเริ่มต้นศิลปะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือเริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่ ยี่สิบ หนึ่ง ศิลปะร่วมสมัยในประเทศไทย ได้รับอิทธิพลมาจากขอม จิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์วัดพระแก้ว ไทยเป็นศิลปะของลูกขอม ซึ่งมีความดั้งเดิม แต่ก็จะเจือจางลงไปบ้าง ภาพวาดในอดีตของคนไทยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับความเชื่อ ต่อมาในรัชกาลที่สี่ ชาวต่างชาติเริ่มเข้ามาวาดภาพวิวเป็นภาพแรก อาคารเริ่มเหมือนฝรั่งมากขึ้น วาดภาพให้มีปริมาตร มีทัศนียภาพ สอง การคลี่คลายของศิลปกรรม สมัยนั้นได้มีการติดต่อการค้ากับชาวตะวันตกหลายชาติ จึงหลงเหลือสถาปัตยกรรมตะวันตกหลงเหลือให้เห็นอยู่บ้าง อิทธิพลของศิลปะตะวันตกในประเทศไทยเริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้า มีผลกระทบต่อความเปลี่ยนแปลงด้านศิลปะในประเทศไทยอย่างมาก ทำให้เกิดเป็นสถาปัตยกรรมผสมระหว่างศิลปะตะวันตกและศิลปะไทย สาม องค์กรและสถาบันด้านศิลปะในยุคเริ่มต้น ในสมัยรัชกาลที่หก เล็งเห็นความสำคัญที่ต้องปรับเปลี่ยนงานด้านทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติไปในทิศทางตะวันตก จึงทรงกำหนดสาขาและก่อตั้งหน่วยงานเพื่อทำหน้าที่ดูแล และได้เปิดโรงเรียนช่างศิลป์ขึ้นมาเป็นแห่งแรก สี่ งานแสดงศิลปกรรมแห่งชาติ จุดเริ่มต้นศิลปะสมัยใหม่ ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีได้เสนอแนะกรรมการศิลปากรให้จัดงานแสดงศิลปกรรมแห่งชาติขึ้นเป็นครั้งแรก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการช่วยให้ประเทศมีความก้าวหน้า ห้า แนวงานที่หลากหลาย วงการศิลปะเริ่มมีศิลปินไทยที่ได้รับทุนไปดูงานและไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ อิทธิพลทางศิลปะที่ศิลปินไทยได้พบเห็นจากยุโรปและนำกลับมาจึงเป็นแนวการสร้างสรรค์ผลงานได้แก่ Impressionist Post-Impressionist Cubist หก ศิลปะร่วมสมัยสู่สากล ความเคลื่อนไหวเรื่องการเปิดแกลเลอรี่มีเพิ่มมากขึ้น และมีความต้องการอย่างต่อเนื่อง มีการเปิดแกลเลอรี่ขึ้นอยู่หลายแห่ง เจ็ด การดำเนินงานด้านศิลปะร่วมสมัยของประเทศไทย ปัจจุบันมีการจัดตั้งสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยภายใต้กระทรวงวัฒนธรรม ภายใต้ชื่อหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน นอกจากนี้ยังมีหอศิลป์สมเด็จพระเจ้านางสิริกิติ์และหอศิลป์อีกมากมาย ได้รับความนิยมและเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศ รวมทั้งงานแสดงศิลปกรรมแห่งชาติ
บทที่สี่นะครับ บทที่สี่คือศิลปกรรมในอาเซียนทางด้านทัศนศิลป์ครับหนึ่งนะครับ ศิลปกรรมประเทศใดนะครับ แบ่งได้สองอย่างนะครับหนึ่งนะครับ จิตรกรรมไทยแบบประเพณีนะครับ เป็นศิลปะที่มีความประณีตสวยงาม สร้างสรรค์สืบต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนเป็นลักษณะประจำชาตินะครับสองนะครับ จิตรกรรมไทยแบบร่วมสมัยนะครับ เป็นผลงานมาจากความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการของโลกนะครับ ซึ่งพัฒนาไปตามสภาพแวดล้อมครับสองศิลปกรรมประเทศลาวนะครับ แบ่งได้สามส่วนคือ ลาวเหนือ ลาวกลาง และลาวใต้นะครับ ลาวเหนือในอดีตคืออาณาจักรหลวงพระบาง ลาวกลางคือเวียงจันทร์ และลาวใต้คือเมืองจำปาสักครับ การแบ่งถิ่นเช่นนี้ทำให้ลาวสามารถรักษาเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นไว้ได้ หลวงพระบางเมืองมรดกโลกแห่งนี้ แตกต่างจากเวียงจันทร์และเมืองอื่นๆ นครหลวงพระบางอดีตเคยเป็นเมืองหลวงของราชอาณาจักรล้านช้าง เป็นเมืองเก่าแก่ทางประวัติศาสตร์ จนได้รับฉายาว่าหัวใจของแผ่นดินล้านช้างครับ ประตูชัยนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกจะดูคล้ายประตูชัยที่กรุงปารีสนะครับ แต่ลวดลายปูนปั้นภายในตกแต่งด้วยศิลปะลาวครับ สาม ศิลปกรรมประเทศกัมพูชานะครับ หรือเขมรนะครับ เป็นศิลปะที่เกี่ยวข้องกับศาสนา ได้รับอิทธิพลมาจากอารยธรรมอินเดีย พัฒนาการรูปแบบทางศิลปะของตนเอง ปัจจุบันแบ่งออกเป็นสามสมัยนะครับ สิบหก รูปแบบ มีสามสมัยนะครับ คือสมัยก่อนเมืองพระนคร สมัยเมืองพระนคร และสมัยหลังพระนครครับ สี่นะครับ ศิลปกรรมประเทศเวียดนาม ผลงานจิตรกรรมเวียดนามได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนนะครับ และในสมัยที่ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ภาพเขียนต่างๆของเวียดนามได้นำมาดัดแปลง และเจือปนด้วยศิลปะของฝรั่งเศส จิตรกรรมจึงมีทั้งสองแบบคือ ทั้งแบบยุโรปและแบบของตะวันออกครับ บทที่ห้านะครับ ทัศนศิลป์กับการพัฒนาคุณภาพชีวิต งานศิลปะนอกจากให้ความสุนทรีแล้ว ยังทำหน้าที่รับใช้คนด้วย เช่น ป้ายเตือนที่เป็นสัญลักษณ์ครับ หน้าที่ศิลปะกับการออกแบบนะครับ แบ่งได้สามอย่างนะครับ หนึ่งนะครับ งานศิลปะที่มีประโยชน์ เชิงปัจเจกบุคคล เช่น การแต่งหน้า การแต่งห้อง แต่งสวน แฟชั่นต่างๆครับ สองนะครับ งานศิลปะที่มีประโยชน์เชิงชุมชนและสังคมนะครับ เช่น ทำแผนที่ ผังเมือง ระบบป้ายสัญลักษณ์ครับ สาม งานศิลปะที่มีประโยชน์เชิงพาณิชย์นะครับ เช่น การออกแบบสินค้า โลโก้ ฉลาก และเว็บไซต์ครับ ศิลปะกับการออกแบบการสื่อสารนะครับ มี หนึ่ง จำเป็นต้องผ่านกระบวนการออกแบบพื้นฐานเชิงกายภาพของผู้ใช้ ได้แก่ หู ตา และมือครับ สอง นะครับ จำเป็นต้องผ่านกระบวนการออกแบบพื้นฐานเชิงกายภาพและจิตวิทยาของผู้ใช้ มี หนึ่ง ภาพสัมพันธ์กับความหมาย สอง ภาพสัมพันธ์กับแนวคิดหรือบริบทนะครับ สาม ภาพกำหนดความหมายให้เองนะครับ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสรุปบทเรียนหลังเรียนทั้งหมด ห้า บทเรียนค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณค่ะ